I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to
เช้าวันที่2ของการเดินทางนะคะทริปของออยกับหัวฟู เราสองคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดจอมพลนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ <laughs> เราจะออกจากลานกลางเต็นท์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้ากันไปต่อกันที่ ต่อไปเราไปประจวบไหมประจวบคีรีขันธ์ เราจะไปค่ำที่ประจวบไหมนะทริปนี้เราก็จะไปแบบเรื่อยๆนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะได้นอนที่ไหนอีกเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้น่าจะได้แวะหลายที่นะคะ เรื่องของเรื่องคือเราต้องไปแวะซื้อของแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องซักผ้าด้วยนะ <laughs> โอเค เราออกเดินทางกันเลยค่ะ เช้าวันที่2แล้วเรายังไปไม่ถึงครึ่งทางของภูเก็ตเลยนะคะ <laughs> เหมือนว่าเป้าหมายของเราจะอยู่ไกลเหลือเกิน โอ้แถวนี้รีสอร์ทแล้วก็ลานกางเต็นท์เยอะอยู่ด้วยเนี่ย ร้านอาหาร เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เรามาถึงหาดอะไรนะเนี่ย
หาดโลมา
ไม่ใช่ หาดผีเสื้อสมุทรนะ
อ๋อก็หาดพระอภัยมณี
หาดพระอภัยมณีหาดผีเสื้อสมุทร <laughs> เขาชื่อว่าหาดอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นป้ายเราก็เลยแวบเข้ามาเลย <laughs> เฮ้ยมีกาแฟสดไอ้ผู้กินกาแฟไหม
แวะจอดกันนะ
กินกาแฟไหม
ดูก่อนไป
กินก็จอดสิครับ ทุกคนนี่ไงที่ออยบอกว่าผีเสื้อสมุทรนี่นะ มีพระอภัยมณีอยู่ตรงนี้ นี่นางยักษ์ อันนี้ชื่อว่าหาดปึกเตียนนะคะทุกคน อู้ลมเย็นสบายมากเลย ป้าเรากินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทาง เราจะไปถึงไหนไหมวันนี้ ไปเรื่อยๆมุ่งหน้าสู่ ป้ายบอกว่าเราจะไปที่ชะอำ เห็นป้ายไหมเมื่อกี้ไม่ดู
หลังออกจากหาดปึกเตียนนะคะ ออยก็บอกไอฟูว่าเดี๋ยวเราหาโลตัสสักที่หนึ่งนะคะ แวะซื้อของกันก่อน ก็เมื่อคืนที่เราไปกางเต็นท์ที่หาดจอมพลมานะคะ ออยรู้สึกว่าเราต้องมีพัดลมเพิ่ม ตอนแรกนะคะที่กางเต็นท์ก็ลมแรงดีนะคะ เย็นสบาย แต่พอดึกๆนะคะ 3-4 ทุ่มลมเริ่มหายไปแล้วก็ยุงเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน ออยรู้สึกว่าพัดลมที่มีอยู่มันไม่เพียงพอนะคะ แล้วอีกอย่างก็เหมือนว่ามันจะพังด้วย เดี๋ยวเราไปหาซื้อกันใหม่นะคะ ให้ไอฟูขับไปเรื่อยๆนะคะ เจอโลตัสที่ไหนก็ค่อยแวะ
สำหรับหาดปึกเตียนนะครับ เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะมานะครับ แต่ว่ามันเป็นทางผ่านนะครับ เราก็เลย ลองแวะเข้ามาดูนะครับ พอเข้ามาก็เห็นนางยักษ์กับพระอภัยมณีเลยนะครับ ทุกคน คือใหญ่มากเลยนะครับผมมา แล้วทรายหาดนี่สวยมากเลยนะครับ ทุกคนเราก็เลยแบบแวะเลย แต่ผมก็แปลกใจอยู่นะครับ ผมพูดกับออยว่า มันก็แบบโอ้ว้าวมากเลยนะครับ แต่ว่าทำไมนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ คือจะมีก็แบบคันสองคันนานๆทีเข้ามานะครับ
ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามาดูหาดปึกเตียนได้นะคะทุกคน หาดสวยจริงๆนะคะ
อัปเดตนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงโลตัสปานบุรีใช่ไหม
ปานบุรี
ปานบุรีนะ <laughs> เดี๋ยวอ้อยขอไปซื้อของสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ โอเค อ่ะซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมออกเดินทาง และนี่คือสิ่งที่เราได้ แท่งน้ำพัดลมน้อย อันนี้แกะใส่กระเป๋าเรียบร้อย
อันนี้ไปทิ้ง
อันนี้จะเอากล่องไปทิ้งละ <laughs> กล่องไม่จำเป็นแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูนะคะว่ามันจะแรง ดีหรือไม่
หรือว่าจะพังหรือ
หรือว่าจะพังเร็วหรือไม่
พอได้พัดลมแล้วก็สบายใจแล้วนะคะ คืนนี้เราจะนอนแบบมีพัดลมเย็นๆสบายๆแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องหาที่กางเต็นท์กันก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มจะค่ำแล้ว เรายังอยู่ในเขตอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่เลย ออยลองดูสถานที่กางเต็นท์ที่อยู่ไม่ไกลนะคะ ก็เจอหาดวนกร อยู่ห่างจากโลตัสที่เราซื้อของประมาณ 90 กว่ากิโลนะคะ เกือบ100 โลเลย ถ้าเดินทางไปก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ กว่าจะไปถึงก็น่าจะมืดพอดีนะคะ เดี๋ยวให้ไอฟูรีบขับไป กลัวว่าอุทยานเขาจะปิดก่อน อีกอย่างเราต้องแวะซื้อเสบียงกันด้วย ตอนไปถึงนะคะ ออยเสียค่าเข้าคนละ 30 บาทนะคะ แล้วก็เสียค่ากางเต็นท์อีกคนละ 30 บาท แล้วก็ที่อุทยานแห่งชาติวรรณกรนะคะ เขามีบริการไปดำน้ำดูปะการังที่เกาะจานเกาะท้ายลีด้วย ใครที่จะไปดำน้ำก็สามารถไปติดต่อจองกันก่อนได้นะคะ ค่าดำน้ำนะคะ ผู้ใหญ่ 600 บาท ถ้าเป็นเด็กก็คนละ 500 บาท ส่วนชาวต่างชาตินะคะ ผู้ใหญ่ 800 เด็ก 700 ไว้มีโอกาสรอบหน้านะคะ ออยจะชวนไอฟูไปดำน้ำกัน
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังจะต้มมาม่านะครับ ไม่ใช่กำลัง
ไม่ใช่กำลังนี่ต้มจะเสร็จแล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่นะฮะ
ตั้ง
นี่นะครับ
มีปลากระป๋องด้วยนะ
ต้มมาม่าปลากระป๋องนะฮะ รวมกันเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปดูรอบๆตอนเช้านะ
เดี๋ยว เรามาก็ค่ำแล้วนะครับทุกคนเราก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพวกเรากินข้าวกันก่อน
กินของอะไร
กินข้าวกันก่อน แล้วก็จะอาบน้ำ
แล้วก็นอน
แล้วก็นอน
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ โอเค อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ทุกคน นี่ตอนนี้ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหน
เออ
เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังจะมาทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นแป๊บนึงนะ <laughs> ไอ้ฟูกำลังจ้องไงนะ แต่ว่าวิวตรงนี้คือสวยมากเลยนะ360องศาเลยเมื่อคืนมาแบบไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ตอนเช้ามาแบบว้าวเซอร์ไพรส์ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำนะ ห้องน้ำอยู่นู่น ฝั่งโน้นนะคะ นี่เรามาเจอ รถตู้นอนสองคันนี้อีกแล้วนะ
รถตู้กับรถกระบะ
รถตู้กับรถกระบะ เมื่อวานที่เราไปนอนที่หาดจอมพลใช่ไหม พี่เขาก็ไปกางเต็นท์กับเรา วันนี้มาหาดวรรณกรก็มาด้วยกันอีกแล้ว
อันนี้คาวาซากิ
นี่ มีสายไบเกอร์ด้วย เขาก็
เออคือเหมือนเอารถเข้ามาได้เนาะ นี่ตรงนี้นะ
นี่ไงเขาก็มีเชือกกั้นไว้ เอารถเข้ามาได้
อืม
นี่ไงตรงนี้ก็มีห้องน้ำไอ้ฟู
อ๋อ
นี่ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ
รถ
แล้วก็มันมีห้องน้ำตรงนี้ด้วย
รถฮิชิโอที่เราเห็นตอนเข้ามา ที่สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้มีรถตู้มา จอดนอนกัน เยอะแยะเลยนะคะ อาจจะไปเข้าตรงไหนน่ะ
เอา
ไป เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่สวัสดิการ เขาเปิดหรือยังก็ไม่รู้นะ ตอนนี้7 โมงกว่าละ ไม่เป็นไร ถ้าเขาไม่เปิดเราก็ไปเดินถ่ายรูปกันก็ได้ เนาะ โอเค
เรื่องของเรื่องคือหิวข้าวตอนนี้
<laughs> หิวแล้วนี่ เมื่อวานไม่ได้ซื้อของมาเตรียมทำกับข้าวตอนเช้า เฮ้ย แต่เรามีขนมปังอยู่นะ กินไหม เฮ้ย ถ้าเขาไม่เปิดเราก็กินขนมปังไปก่อนก็ได้ โอ้คนมากางเต็นท์เยอะมากเลยทุกคนดูนี่ นี่ คือแบบ มีคนมากางเต็นท์กันเยอะมากเลย
นี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำด้วยนะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำแต่ว่าเดินเข้าไปลึกอยู่นะ
แต่ว่าก็มีไฟอยู่เข้าไปแล้ว
เมื่อคืนเราก็มาอาบน้ำตรงนี้แหละ นี่
มีห้องน้ำประมาณ3ที่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอาจจะมีเพิ่ม4ที่ก็อาจจะเป็นได้
โอ้อันนี้คือแบบเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยเนาะ
เออ ร่มรื่น
ใช่ โอ้สวยสวยมากๆเลยเขามีอันนั้นด้วยนะอยู่ที่อุทยานเนี่ยเขามีหาดอะไรอ่ะที่ไปดูดำน้ำดูปะการัง
แก่งจาน
เออ
เนี่ยที่นี่เขาห้ามบินโดรน
นี่ไงนี่ไง
ก่อนได้รับอนุญาต ต้องไปขออนุญาต
อันนี้ใครมาแล้วจะบินโดรนก็ไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยเห็น
อืม
โอ้ไกลอยู่เหมือนกันแล้วเนี่ย
ไกลอยู่ <laughs> นี่ก็มีรถเข้าออกเรื่อยๆ
อ่า รถ GPO
นี่ไง นี่เรามาถ่ายรูปกับป้ายหาดวรรณกร เราต้องมีรูปแชะ นี่รถตู้แบบนี้สวยดีไอ้ฟูแล้วเอาสักคันไหม โอ้เย็นมากเลยลม
เออเหมือนไม่ใช่ลมทะเลอ่ะ เพราะว่ามัน
ภูเขา
เย็นเย็นอ่ะ
เออ ลมภูเขา เรามาถ่ายรูปกันเถอะ นี่นะคะเมนูอาหารเช้าของเราวันนี้ข้าวผัด นี่ เนื้อท่าบีบมะนาวนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บของกันเนาะ
นะกินข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคน
ได้น้ำแข็งมาด้วย
ถุงละ10 บาทนะฮะ เออ10 บาทนะถือว่าราคาโอเค
ราคาก็โอเคกับข้าวที่นี่อร่อยอยู่นะ
เออ อร่อยอร่อยทุกคนใครมาก็แนะนำราคาไม่แพง
อร่อยอร่อย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะไอ้ฟูพร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะคะมุ่งหน้ากันต่อไปเราจะไปกันทางสุราษฎร์หรือว่าจะไปทางระนอง <laughs> ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราไปซักผ้าอยู่ชุมพรก่อน
<laughs> เดี๋ยวไปซักผ้าอยู่ชุมพรก่อนละกันนะโอเคไปเดินทางกันต่อไปกัน
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.